พี่ครับเอาฉลามไหมเฮ้ยพิมพ์มาอย่างนี้ ระดับผมที่แบบว่าอีโก้สูง เอาครับ <laughs> เอาอะไรไปดีอะนี่ไปเอาไปสามสิบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปเอาไปสามสิบดี เฮ้ยกูได้คลิปแล้วขอบคุณมากน้องไอพี่ลงไลน์แล้วไม่ได้คลิปวันนี้แล้ว นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วแล้วนี่มันมาไหนกวางหนึ่ง อ่า อันนี้คืออะไรวะ มองไม่ชัดเดี๋ยวนะ มันคืออันไหนวะ อ๋อทิชชู่ ทิชชู่ใจเย็นน้องเรียน เอ่อกล้วย กล้วยระดับชายนี่ แล้วก็ฉลาม โอเคกับตังเท่าไหร่นะ เออทำก่อนแล้วกัน สวยขอบคุณมากน้องที่ให้มาที่ได้มาแล้ว โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กันใน Rock Fruit เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำพลังใหม่กันนะครับผมทำช้าแต่ทำนะจ๊ะไอ้น้องนะครับพลังใหม่อันนี้บอกเลยนะครับว่า ไอเทมหายากมากนะครับหมายถึงไอเทม secret มันหายากมากนะ <laughs> ผมเพิ่งได้วันนี้เองนะครับหมายถึงว่าคนดูให้มานะก็ต้องขอบคุณคนนั้นด้วยนะที่ให้มานะครับผม มาให้เรามาดูวิธีการทำกันก่อนแล้วกันที่จะมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ละกันว่าใช้อะไรมั่งตอนพูดนะก็อ่ะอย่างแรกเลยนะครับผม เออไม่ต้องขึ้นดีกว่าขึ้นแค่ฉลามก่อนนะเพราะว่ามันที่เหลือผมมันจะมีครบปะ มันจะมีใช้ฉลามอ่ะฉลามนะครับฉลาม แล้วก็กวางอันนี้นะกวางอันนี้ แล้วก็ทิชชู่นะ แล้วก็กล้วยทองอันนี้นะครับสี่อันนะครับผม นี่ครับสี่อันมีกวางทิชชู่กล้วยทอง แล้วก็ฉลามนะครับสี่อันนะแล้วก็ตังนะครับเอ่อเท่าไหร่วะ ร้อยโอ้ตัวเลขมันงงมาก พันหมื่นแสนล้าน ฮะ โอ้ เก้าสิบกว่าล้านเลยพี่ถ้าบอกว่าไอ้เหี้ยผม เวลาผมมองตัวเลขแบบศูนย์ศูนย์เงี้ยมันตามมันลายไว้นะ ร้อย พันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ร้อยล้านเลยพี่ เชี่ยมันโคตรแพงเลย <laughs> ร้อยล้านอะไรครับตังผมเหลือเฟือแล้วทำมาแล้วนะครับก็ พลังก็เป็นประมาณนี้นะครับไอ้กวางอันนี้เนาะหาได้จากตรงนี้นะครับนี่ตีตรงนี้นะ นะครับทิชชู่ ทิชชู่นะครับไปตีจากมอนเกาะตรงนั้นนะครับจะเป็นเกาะทหารเรือนะ ส่วนกล้วยนะครับก็ไปตีเกาะลิงนะครับตามนี้นะครับคงไม่งงกันใช่ไหมเรามารีวิวกันเลยละกันนะครับ เรามาลองกันที่ skill แรกนะครับผม คือไอ ไอ skill เกมเนี้ยนะครับไอ skill ของเนี้ยมันมีเพลงด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแล้วกันนะเพื่อว่าอรรถรสละกันนะ ไม่ใช่ว่าเสียงมันจะกลบเสียงผมหรือเปล่าไม่แน่ใจลองดูแล้วกันนะ อันนี้ skill แรกครับเป็นระเบิด skill X ยิงกว่า <laughs> อะไรครับเนี่ย skill C skill V มีไหม ไม่มีนะมีสาม skill นะครับ ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 อันนี้ผมยังไม่เคยดูนะว่า skill เป็นยังไงอันนี้คือแบบรู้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 แค่ว่ามีในเกมเว้ยแต่ผมยังไม่เคยว่าดูคนอื่นรีวิวเลยคือแบบ แล้วพอมาใช้เองแบบ skill มีแค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวได้คลิปคลิปสองนาที เอ่ม เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเอา skill ใหม่นะครับ เออนั่นแหละลองเอา skill ใหม่ไปตีบอสดูแล้วกันว่า เอามันมันเอาไปตีบอสแรงหรือเปล่านะครับเพื่อจะยืดเวลาคลิปสักหน่อยก็ดีนะคลิปมึงสั้นไปเปล่าบางทีอะ คลิปแม่งก็สั้นไปนะบางทีอะเรามาลองตีบอสสักตัวละกันนะครับผมนะ ว่ามันจะสามารถตีบอสได้แรงขนาดไหนนะครับ มามา เรามาตีกันนะครับผม ขออนุญาตเสกบอสนะฮะ มาเรามาลองที่ skill C นะครับน่าเป็น skill ที่แรงสุดแล้วรับอันนี้นะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ นี่มันแม่งปั่นเกิน อี เอ้ย อย่าเข้ามานะ เบื่อจริงบอสตัวนี้ต้องรอนะเวลามันเปิด skill ต้องรอนะเสียเวลาจัดเลย จบยังได้ปิดฉากที เฮ้ยคนล้มต้องซ้ำเปิดเพลงใส่เลย <laughs> เออ เอาไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย <laughs> นี่เนี่ยเอาปลาไปกินอ่ะประมาณนี้นะสำหรับ skill ใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกวยน้องรัก